ง่วงนอนนะเนี่ยดูหน้าเขาดิ
เออ
ปิ๊บปิ๊บ
ผมดำดำมาดำจังเลย
เหมือน
ดูอาจารย์ไก่สิ
ฮะ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
กังนำสไตล์
มาน้องขวัญมาเต้นกันนี้น้องขวัญมาเต้นนี้
เต้นให้คุณตาดูเลย
น้องขวัญมาเต้นให้ลูกทิพย์ดูแล้ว
ระวังรถนะลูก เออ
น่ะ
ลูกขวัญใส่รองเท้าซะหน่อยไหมลูก
ไม่ได้หรอกเป็นเด็กกระโปโลสักวัน
อืม
เป็นเด็กกระโปโลสักวันเนาะ
อ่ะเห็น
ทิปทิปยิ้มให้ป้าแมวหน่อยทิป
นะ
ทิป
เป็นเด็กกระโปโล
น่ารักเลยเนี่ย สั่งยิ้มก็ยิ้ม bye bye สิลูก bye bye ทูจ้าด้วยลูกทูจ้าคุณตาด้วยค่ะ เออ
วนไป
จะมาเป็นลูกป้าแมวก็ต้องเป็นหลานตารู้ป่ะ
อืม
วนไป
ฮะ
อืม
อาจารย์ไก่ยกให้จริงๆหรือเปล่า
อืม
อาจารย์ไก่ยกให้จริงๆหรือเปล่า
ไม่จดเลย
อ๋อยกให้จริงหรือเปล่า
เออเดี๋ยวจัดเลย
ฝากตัวเนี่ยหวัดดีลุงหวัดดีเอ้ยหวัดดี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 นะ
นี่นะพี่สาวอ่ะพี่สาวอยู่ไหนอะขวัญใช่ไหม
นี่ด้วย พี่สาวสองคนสามคน
อืม
ขวัญอย่าออกไปนะลูกเดี๋ยวรถ